ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม มาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับ พี่โทรมาครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้นะครับพี่ อี พี นี้ได้นำพระบูชามา และพระ ติดงานประกวดมาแบ่งปันพี่เหมือนเดิมนะครับพี่ดูกันองค์แรกเลยพี่นี่ครับผมมีพระบูชาห้านิ้วหลวงพ่อผมวัดช่องแคครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่พี่ดูครับ สุดยอด นี่ครับพี่พระบูชาห้านิ้วครับพี่ นี่สภาพพี่เหงือนะพี่นะ หลวงพ่อพรหมครับ วัดช่องแคครับพี่ นี่ครับอุดดินไทยครับพี่นี่ครับ หน้าตักห้านิ้วนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่ นี่ครับ เอาพันห้าครับพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะพี่นะโทรได้ครับพี่แอดไลน์ได้ครับเบอร์นี้เลยครับพี่เบอร์นี้เลยครับพี่แล้วผมได้นี่ครับพี่ โอ้โหนี่พี่ นี่ครับพระลีลาปัง ยี่สิบห้าศตวรรษจ้ะพี่ นี่ครับพี่อกเก่าแบบนี้เลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่เอาพันห้าครับพี่องค์นี้พันห้าครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทเลยพี่จ๋าชอบโทรมาครับพี่ชอบแอดไลน์มาครับพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนี่ครับพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากครับพี่นี่ครับอุดดินไทยครับพี่ โอ้โหพี่ดินสวยงามมากนี่ครับพี่ เอาพันห้าจ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันห้าร้อยครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าแล้วมีนี่ครับพี่ขอโทษนะจ๊ะ นี่ครับ นี่ พระบูชาสามนิ้วเอาเจ็ดร้อยครับ ยุคทวารนี่เก่าของคุดนะพี่นะอันนี้ครับอู่ทองครับพี่อู่ทองครับ นี่ครับอู่ทองครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่อู่ทองจ้ะ นี่ นี่ครับพี่สุดยอดครับอู่ทองครับ เอาเจ็ดร้อยบาทจ้าเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าแล้วผมได้ครับกล่อง นางกวักหลวงพ่อเต๋คงทองครับพี่นี่ครับผมกล่องแบบนี้เลยครับเป็นนางกวักพี่นี่ครับหลวงพ่อเต๋ นี่ครับหลวงพ่อเต๋ครับ แบบนี้แหละครับพี่นี่ครับ นี่แหละครับพี่กล่องนี้เอาหกร้อยครับพี่เอาหกร้อย เอาหกร้อยบาทครับปลายทางบวกห้าสิบบาทครับพี่ เอาหกร้อยบาทครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะพี่นะนะครับพี่ ผมมีนี่ครับ หลวงพ่อเงินติดรางวัลที่สองครับพี่ติดงานประกวดที่โคราชครับพี่ โคราชนะ ขออนุญาตแกะนะพี่อือหือ นี่พร้อมใบประกาศเลยนะพี่นะพร้อมใบประกาศนะจ๊ะพี่จ๋า พี่ดูครับ นี่ พี่ดูครับ สุดยอดจ้ะพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ สุดยอดมากครับ นี่ พิมพ์ขี้ตาครับพี่มีครับเบ้าให้เห็นบ้างครับนี่ครับเขียวอมเหลืองครับพี่เหลืองๆแห้งๆแบบนี้โคตร ดูง่ายเลยพี่เดี๋ยววันที่สองครับเอา สองพัน บาทจ้ะพี่ สองพัน บาทพร้อมใบประกาศครับชอบโทรมาครับชอบแอดไลน์มาครับพี่และนี่ครับพี่ผมมีหลวงพ่อกลวยครับ หลวงพ่อชุดตินทโลครับติดวันที่หนึ่งครับพี่ หล่อปั๊มรุ่นแรกครับบล็อกหูเซียนนะพี่นะติดงานประกวดที่โคราชครับพี่ ติดงานประกวดที่โคราชครับพี่ นี่ครับ ไปดูครับ บล็อกหูเซียนผมจะเป็นเซียนแบบนี้ครับ นี่ หูเป็นเส้นแบบนี้ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ แบบนี้มีน้ำมือสไตล์หน่อย โอเคนิ่งแล้ว นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ หลวงพ่อกลวยเอา สองพันห้าร้อย บาทนะพี่นะติดที่หนึ่งนะหลวงพ่อกลวยครับพี่เอา สองพันห้าร้อย บาทครับพร้อมใบประกาศเลยจ้ะพี่จ๋าพร้อมใบประกาศเลยจ้ะพี่พร้อมใบประกาศครับแล้วผมมีประหลัดขิกนางควรพี่เป็นไม้งี้ดำแกะติดรางวัลที่หนึ่งนะหลวงพ่อคงสับปะรดครับ เอาพันห้านะพี่ พ่อคงสับปะรดครับเอาพันห้า นี่ เอาพันห้าพี่ ราคาแบ่งปันเลยเอาพันห้า ไม้งิ้วดำ ประหลัดขิกนางควร หลวงพ่อคงสับปะรด นี่ครับเอาพันห้าครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่จ๋า มีกิ่งด้วยนะพี่นะครับอุดกิ่งนะครับพี่ อุดกิ่งเนี่ยนะครับพี่ นี่ครับสุดยอดครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้นะครับพี่แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะพี่ชอบองค์ไหนทักมาครับพี่แล้วผมมีมีดหลวงพ่อกลวยครับ เดี๋ยววันที่หนึ่งครับพี่ นี่ครับพี่ พร้อมใบประกาศครับ เอาพันห้า มีดพ่อกลวยครับจานเต็มสูบครับด้ามไม้ฝักไม้ ถักเชือกเก่าๆนี่ครับเอาพันห้าพอพี่ อยากขาย ติดที่หนึ่ง นี่ นี่ครับ อี พี นี้ อี พี เดียวนะ นี่ครับ อี พี หน้าถ้าขายไม่ได้เอาสองพัน อี พี นี้พันห้าครับพ่อกลวยอยากขายอยากขายเท่านั้นไม่มีอะไรมากครับปกติราคานี้ขายไม่ได้พี่แต่ผมอยากขายครับพี่ ไม่มีอะไรมากครับพร้อมไปประกาศ เข้าใจง่ายพี่อยากขายเท่านั้นเลยพี่เนาะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกชอบแอดไลน์ได้จ้ะ มาต่อครับพี่มีดปาดหมากติดที่สอง ติดรางวัลที่สองครับพี่ นี่ครับงานโคราช นี่ครับพี่มีดปาดหมากครับ ติดรางวัลที่สองงานโคราชครับพี่ พร้อมใบประกาศครับ อ่ะพี่ดูครับ พี่ดูมีด เนี่ย เอาสองพันพอก็อยากขายเหมือนกัน อยากขายนะไม่มีอะไรมากเลยพี่ผมอยากของผมขายเท่านี้ นี่ครับ อี พี นี้ขายไม่ได้ครับ อี พี หน้าก็สองพันสามแค่นี้ครับพี่อยากขายเท่านั้นแหละพี่ เนาะเข้าใจตรงกันนะพี่นะมาดูกันต่อครับ นี่ นี่หลวงพ่อเดิมครับ งางา นี่ครับงาทั้งคู่ครับ นี่ครับพี่ เอาพันสองพอหนึ่งพันสองร้อยครับ หนึ่งพันสองร้อยครับพี่หนึ่งพันสองร้อย หลวงปู่ทวดครับ พิมพ์กลางปั๊มซ้ำ นี่ครับพี่ พิมพ์กลางปั๊มซ้ำ เอาหกร้อยจ้าหกร้อยครับ หกร้อยครับพี่ นี่ครับพี่เขี้ยวเสือ พระปานครับ เขี้ยวเสือพระปาน เอาเจ็ดร้อยครับพี่ เอาเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ ง่างตาไฟครับ เอาหกร้อยครับพี่ เอาหกร้อยครับ มีหลวงพ่อเดิมครับ เดี๋ยวเหลือด้ามเดียว เอาเก้าร้อยครับไปทางบวกห้าสิบบาททุกกล่องนะ เอาเก้าร้อยครับปลายทางบวกห้าสิบบาททุกกล่อง ปลายทางบวกห้าสิบบาททุกกล่องนะพี่นะ นะครับพี่ เนี่ยพันเดียว มีดปอกหมาก ด้ามมะเฟือง มีดปอกหมากเอาพันเดียวพี่อันเนี้ยอยากขายพันเดียว พันร้อยไม่ขายแล้วขายพันเดียว อยากจะขาย อยากจะขายครับพี่นี่ครับอยากจะขายพันเดียวชอบทักมาครับชอบโทรมาครับ add ไลน์มาครับพี่ add ไลน์ครับพี่แหวนหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ เอาหกร้อย เอาหกร้อย เอาหกร้อยครับปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ พระกิ่งหน้าไทยวัดสุทัศน์ พระกิ่งหน้าไทยวัดสุทัศน์ครับ นี่ครับพี่ เอาหกร้อยเอาหกร้อยครับหกร้อยครับ ตะกรุดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เขาก็แบบเนี้ย เอาหกร้อยครับ เอาหกร้อยบาทจ้าหกร้อยครับ หล่อโบราณหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน เอาหกร้อยครับพี่เอาหกร้อยครับเอาหกร้อยครับพี่หกร้อยครับพี่หกร้อยบาท นี่ครับ ปู่เอี่ยมวัดหนัง เอาหกร้อยครับพี่หกร้อยครับหกร้อยครับแม่ชีบุญเรือน เอาหกร้อยครับพี่หกร้อยครับหกร้อยครับพี่ นี่แหละพี่ หลวงพ่อแก้วครับปลุกเสกครับออกวัดนางสาว นี่ครับพี่ เอาหกร้อยครับหกร้อยครับพี่หกร้อยครับ นี่ครับ ปากน้ำรุ่นแรกครับ เอาหกร้อยครับพี่หกร้อยครับหกร้อยครับ อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับ